สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชะนีสายแหลกอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพามากินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ กับร้านที่มีชื่อว่า Korean Sandwich by JAM นะคะ สูตรเนี่ยเป็นของเกาหลีเนาะแต่ว่าปรับรสชาติเนี่ยให้เข้ากับคนไทยนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์กนะคะ เป็นเนื้อหมูนะ ชีส ไข่นุ่มนะคะ ซึ่งที่เนี่ยไข่นุ่มเนี่ยเขาดังมาก ซอสหม่าล่านะคะ ที่นี่นะคะเขาไม่มีร้านเนอะแต่ว่าเขาเป็น Delivery นะคะ ถ้าเราอยากกินร้อนๆเนี่ยเราสามารถมารับที่ร้านได้นะคะ เดี๋ยวแจ้งพิกัดอีกทีนึงเนาะ ขออนุญาตนะคะ หมูอร่อยจริง หอมพริกไทยแล้วไข่ก็นุ่มมากอะสำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ได้นี่ไม่แนะนำนะเผ็ด มันถูกปากคนไทยแน่นอนเพราะว่าซอสเนี่ยอร่อยเนาะแล้วก็ค่อนข้างจัดจ้าน
จริงๆแล้วนะอร่อยกว่าต่างชาติอีก
สูตรต้นตำรับนะคะ เป็นซอสหม่าล่านะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดเนี่ยสามารถ request ได้นะคะ ว่าเป็นซอสมายองเนสเนาะ อันนี้เป็นแบบกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าถ้าสั่งกลับบ้านแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เหมือนที่เรากินหรือเปล่า ค่ะเขาเรียกว่า full option charcoal นะคะ เราดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในนี้นะ แซนวิชนะคะจะเป็น charcoal นะคะ เบคอน มีแฮมนะ ไข่นุ่มด้วย มีชีสด้วยที่สำคัญคือ เครื่องแน่นมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็น signature นะคะ charcoal นะคะ ห้ามพลาด นอกจากเครื่องจะแน่นแล้วนะคะ ทุกอย่างตรงนี้เนาะกินแล้วมีจุกที่สำคัญนี่ เขามีเป็นซอสท็อปปิ้งนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเป็นศรีราชามาโยนะคะ สุดยอด หน้าบ้านของ Korean Toast Sandwich by JAM นะคะ นี่ จะมีสัญลักษณ์ความอร่อยแบบนี้นะ อยากมารับด้วยตัวเองทานแบบร้อนๆนะคะ ก็เชิญที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อย